นิยายที่บอกถึงว่าห้องปฏิบัติการอันนี้เขียนไว้ 1981 เธอเกิดปี
ครับ 77
177 ฉันเกิด 79
อืม
อืม
ฉันเกิด80
โอเค
อืม
เกิดกันหมดแล้ว
ก็หมดแล้วแต่ไม่ได้อ่าน
อืม
พวกเราเกิดกันหมดแล้ว
ไม่ได้อ่านเออ
เพราะหนังสือเล่มนี้คลอดในปี 1981 เขาเขียนอย่างนี้
ครับ
คืนนี้พวกเธอไปอ่านกันดู
เออต้องไปหาอ่านดูอ่ะ
เขาบอกว่าห้องปฏิบัติการทางทหารของจีนได้สร้างไวรัสตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาอาวุธชีวภาพ
ครับ
โดยอันนี้คือละครนะฮะ
อันนี้คือนิยายที่เขา
นิยายนะนิยาย
นิยายที่เขาเขียนเอาไว้
เขียน
The Eye of Darkness
เมื่อปี 1981
ครับเมื่อ40
ค่ะ
ปีที่แล้วเลยประมาณ
ห้องปฏิบัติการนี้ตั้งอยู่ในอู่ฮั่นฮะ
เขียนชื่อเมืองไปด้วยเลย
เขียนไว้เสร็จ
ครับผม
คุณฟังต่อนี่ดู
อืม
เจ้าไวรัสเลยได้ชื่อว่าอู่ฮั่น400
ครับ
อ่าเออแปลกเนอะมันตรงพอดีเป๊ะ
อู่ฮั่น 400
ตรงเมืองด้วยอ่ะ โอ้
โอ้โหคนไปพูดถึงหนังสือเล่มนี้คนตกอกตกใจกันใหญ่เฮ้ย นี่มันเป็นผลงานวรรณกรรมหรือมันเป็นผลงานอะไรนี่
ครับ
มันเป็นวรรณกรรม หรือมันเป็นคำทำนาย
อืม
มันรู้ได้ยังไงว่ามันจะเกิดขึ้น หนังสือเป็นเรื่องราวของคริสติน่าอีวานส์ครับแม่ผู้โศกเศร้าเนี่ยได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาว่าแดนนี่ลูกชายของเธอเนี่ยเสียชีวิตระหว่างเดินทางไปตั้งแคมป์หรือไม่
อืม
นั่นคือเรื่องราวพล็อตเรื่อง
ครับ
แม่ไปตามหาว่าลูกตายเพราะตั้งแคมป์หรือเปล่า
อืม
แต่ข้อความที่น่าสงสัยบ่งบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ในที่สุดเธอก็ไปยังสถานที่ที่ทางทหารเนี่ยนะฮะ พบว่าลูกชายของเขาเนี่ยถูกกักตัวไว้
ครับ
หลังจากถูกปนเปื้อนด้วยจุลินทรีย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นศูนย์วิจัยอู่ฮั่นนั่นคือเรื่องราวฮะ
อืม โอ้โห
อืม
ไปตามหาลูกอืม
และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
ครับผม
ค่ะ
ภาพถ่ายบนหนังสือบทที่30คุณไปดูบทที่30ของหนังสือเล่มนี้
39 คนที่39
39 บทที่
9 บทที่39
ครับ
39 The Eyes of Darkness ตัดตอนมาเนี้ยมีตัวละครที่พูดถึงฮะเกี่ยวกับสงครามชีวภาพ
อืม
เรียกว่าไวรัส
อ่า
เรียกว่าไวรัสว่าเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบนักวิทยาศาสตร์จีนเนี่ยย้ายไปสหรัฐขนอาวุธชีวภาพตัวใหม่ที่สำคัญและอันตรายที่สุดในศตวรรษ
อืม
ตัวละครตัวหนึ่งของนิยายเรื่องนี้ เขาบอกว่ามันชื่ออู่ฮั่น400 เป็นอาวุธชีวภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม ครับผม
อืม
งงไหมล่ะ
อืม
นี่เป็นข้อความที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยเมืองก็ชัดเจนแล้วก็เกี่ยวกับไวรัสชัดเจนด้วยนะครับแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับในหนังสือยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ปรากฏขึ้นแบบบังเอิญเช่นเดียวกันเพราะว่ามันกล่าวถึงสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นหรือว่าอู่ฮั่น Institute of Virology นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 4 ของจีนมันคือห้องปฏิบัติการระดับสูงที่สุดที่ศึกษาไวรัสที่อันตรายที่สุดและมันตั้งอยู่ที่ 32 กิโลเมตรจากศูนย์กลางของการระบาดของไวรัสโคโรนาในปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้คือเป็นอย่างนั้นจริง
เป็นอย่างนั้นจริง
ก็ตรงจริง
ๆเป็นจริงๆ
ๆครับซึ่ง
ๆเออ
ในความเป็นจริงณปัจจุบันนี้ศูนย์ปฏิบัติการนี้ก็มีอยู่จริงๆด้วย
อืม
และก็มีการเปิดเผยถึงห้องแลบที่ได้รับการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดในปี 2017 ผ่านวารสารเนเจอร์ด้วย
ท่านผู้ชมคิดยังไม่จบใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ชาวทวิตเตอร์เขาเอาไปเชื่อมโยงเขากำหนดปีที่ถูกต้องเลยว่าไวรัสจะเกิดขึ้นปีนี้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 
ครับ
คุณจะเชื่อไหมนอกจากนี้ยังมีคนพยายามเชื่อมโยงคูนนะได้ทำนายอนาคตไว้จริงๆผ่านผลงาน The Eyes of Darkness ครับ
ครับ
ค่ะ
ของเขาเนี่ยตามภาพด้านล่างโดยกล่าวว่าปีที่พิมพ์เนี่ย 1981 หมายถึง1บวก9บวก8บวก1เท่ากับ
ครับ
19
19 ตรงกับปี
อืม
2019
2019
2019 ชื่อโควิดคือ
โควิด -19
โควิด 19